ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมในอุบลศักดิ์ บัวหลวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี ในฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ 70 กว่าล้านคน เมื่อผู้นำเสนอได้เปรียบเทียบว่าประเทศไทยเหมือนบริษัท ก็หมายความว่าพี่น้องประชาชน 77 จังหวัด 70 กว่าล้านคนนั้นคือเป็นหุ้นส่วน ในขณะเดียวกันนั้น ถ้าเปรียบเสมือนว่าประชากรรากหญ้า รากหญ้าแปลว่าอยู่ใต้ดิน ทำไมเปรียบเทียบประชาชนอยู่ใต้ดิน ใต้ดินมันต่ำอยู่แล้วนะครับให้ประชาชน ชาวไทยอยู่บนยอดหญ้าบ้างได้ไหมครับโดนเหยียบบ้างไม่โดนเหยียบบ้างก็ยังดี แต่ในขณะเดียวกันนั้น ท่านได้ ถามพี่น้องประชาชน ทั้งประเทศ 77 ล้านคนหรือไม่ว่าในการไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามานั้นเนี่ย เอาไปทำไม และบางคนบุคคล หรือหลายๆส่วนก็เสียภาษีทัดเทียมกัน ทุกอาชีพ บางอาชีพเขาก็น้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาต้องเสียภาษีให้รัฐ โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนานั้นเนี่ยก็จะเสียภาษีล้อเลื่อนโรงเรือนบำรุงท้องที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ แต่ถ้าห้างร้านหุ้นส่วนบริษัทบางบริษัทก็มีทั้งทนายมีทั้งผู้ตรวจสอบบัญชีปีนี้เสียปีหน้าไม่เสียก็เอาเปรียบพี่น้องประชาชนในชนบทอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยขอฝากท้วงติงนิดนึงอย่าเปรียบเทียบพี่น้องประชาชนของผมอยู่รากหญ้าเลยครับขอให้อยู่บนยอดหญ้าบ้างได้ไหมครับ อันนี้ต้องกราบเรียนด้วยความขอโทษจริงๆ เพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อก่อนบอกว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู่ดิน นั่นคือคำเป้อยอของผู้บริหารประเทศ สุดท้ายก็เหยียบจมธรณี ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ย ซึ่งไม่น่าไว้วางใจ ถ้าหากว่าเป็นบริษัทจริงๆอย่างที่ท่านได้กราบเรียนไปแล้วนั้น ก็ยืนยันว่าบริษัทนี้ล้มละลายแน่ต่อไปไม่มีใครเข้าคบไม่มีใครเข้าทำธุรกิจร่วมด้วยเพราะวันนี้ ผู้บริหารประเทศ มีหน้าที่ต้องทำมาหากินต้องหาเงินเข้าประเทศต้องขายสินค้าระบายออกไปต่างประเทศเพื่อจะได้เงินมาใช้ แต่นี่ไม่ทำมาหากินเลยมีแต่กู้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  และพี่น้องประชาชนจะทำอย่างไรครับ ก็กราบเรียนด้วยความเคารพฝากเป็นข้อเตือนสติด้วยครับขอบพระคุณมากครับก่อนที่ประเทศชาติจะตกอยู่สภาพล้มละลายครับขอบคุณท่านประธานครับ